ทุกคนนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมน่าจะดวงเกลือเพราะมันดีไปเลย อย่างรหัสพันแมนที่ผมถ่ายไปมันอยู่ไม่รู้โดนแบนหรือเปล่าที่รู้คือผมต้องสร้างรหัสแล้วเหมือนผมกลัว GM มากกลัวเจอแบบถ้าผมเจอ GM มันพันแมนในชีวิตจริงผมจะกระทืบหน้ามัน โอเค โอเคนี่ในเนี้ยในแพ็คนี้ในแพ็คนี้เลยเนี่ยผมต้องการตรงนี้เนี่ยที่ต้องการนี่เอาไหนวะ เกมค้างเอาไม่ใช่มัน ผมต้องการเนี่ย กาโอเงาอะไรสักอย่างนี้แหละแล้วก็ต้องการไอ้เจ้านี่ใช่ไหมใช่จำไม่ผิด ไม่อะต้องการแคทลี่แคทลี่ไหนวะนี่แคทลี่ กูต้องการแคทลี่ตัวดำแบบเนี้ย ก็แมวนักเต้นตัวดำ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย แต่สิ่งนี้มันให้กูมาเหรอ โอ้แม่ง เห็นจากระดับอันนั้นใช่ไหม เห็น อะไรเนี่ย เนี่ย What the fuck ร้องไห้เพราะความดีอ่ะไม่ ร้องไห้เพราะความมันกากมากใช่ใช่ใช่มันกาก มันกากชิบหายเลย เออ คิดว่าไอ้นี่ยังดีกว่าเลย แล้วก็ไอ้นี่ด้วยแมวสเปรย์ ฟันมันเรียบร้อย แมวคำท่อไอ้เหี้ย แมวคำท่อ ผมนี่เลยสลิม แล้วก็แมวต้น แมวต้นแมวต้น โอ้ มันแค่นี้แหละสิ่งที่ผมได้มันกากไปเลยและอีเวนต์ก็หมดไปแล้วด้วย เศร้า เศร้า